โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาดู exercise นี้กัน exercise นี้คือเป็นบอลที่เคลื่อนที่ไปแล้ว แล้วก็มีการเกิด follow through ของหางตามมาเนาะ เรามาดูตัวอย่างก่อน ฟืบเป็นประมาณนี้ นี่คือ exercise นี้จะเป็นเป็นประมาณนี้ สิ่งที่เราเห็นมีอะไรบ้าง เราจะเห็นตัวลูกบอลลูกใหญ่เคลื่อนที่ไปแล้วก็หยุด จากนั้น หางก็ยังพอตัวบอลหยุดแล้วเนี่ย ตัวหางก็ยังแกว่งต่อไปอยู่ เห็นไหมฟึบฟึบฟึบแบบนี้ exercise นี้เอาไว้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำ overlap follow through แล้วก็การ drag action ตรงหางเนี่ยทำไมมันเกิดอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะว่า เดี๋ยวอธิบายให้ดู เราจะเห็นหางแต่ละข้อนี้ถูกไหมครับ หางแต่ละข้อแบบนี้ ทันทีที่ตัวบอลเนี่ยหยุดแล้ว แรงของหาง แกว่งมาท่อนแรก แกว่งมาปุ๊บ เลยเลยจุดเลยจุดนี้ไป เลยเลยจุดหยุดไปแล้ว หางท่อนต่อมา หางท่อนต่อมาเนี่ย shape เนี่ย หางท่อนต่อมาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอันนี้เลย อันนี้เลยไปแล้วหน่อยนึงเห็นไหมแต่หางท่อนต่อมาเขายังเขายังถูกลากมาอยู่ shape มาเลยเป็นลักษณะที่เป็น C อย่างนี้ ยิ่งท่อนล่างก็ยิ่งเป็นยังโดนแรงแรงยังมาไม่ถึงก็ยังเป็น C อยู่เห็นไหมโดนลากออกมา โดนลากมาฟืบช่วงนี้เป็น C shape เห็นไหมหางช่วงนี้เป็น C shape ฟืบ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 ช่วงนี้เป็น C shape ช่วงนี้เริ่มเป็น S shape หน่อยๆแล้วทำไมถึงเป็น S shape เพราะว่าตัวหางท่อนบนเนี่ยเริ่มจะหมดแรงแล้ว คือเขาแกว่งหางท่อนบนเนี่ยแกว่งล้ำไปแล้ว แกว่งล้ำไปทางนี้แล้ว แกว่งมาทางนี้ แกว่งมาทางนี้หน่อยหนึ่งแล้วเห็นไหมแกว่งมาทางนี้แล้ว แต่ว่าไอ้ท่อนเนี่ยยังอยู่ในลักษณะนี้อยู่ คือยังโดนยังโดนลากมาอยู่แต่ว่า ตัวท่อนบนเนี่ยเริ่มจะหมดแรงแล้ว เริ่มใกล้จะเริ่มใกล้จะสุดทางแล้ว แต่ตัวท่อนล่างเนี่ยอาจจะยังอยู่ประมาณกลางทาง กลางทางยังไม่ถึงสุด แต่ตรงแต่ตรงข้างล่างเนี่ยยังอยู่อีกไกลเลย ยังอยู่แบบแค่อยู่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มแค่ต้นทางเอง ยังยังแกว่งแค่ต้นทาง จากนั้น ต่อมาท่อนบนเนี่ยสุดทางแล้วเห็นไหมสุดทางแล้วเริ่มเริ่มกลับแล้ว เริ่มที่จะกลับมาทิศทางนี้แล้ว shape เลยเป็นลักษณะนี้ ท่อนล่างเนี่ย ท่อนต่อมาเนี่ยยังแกว่งต่อไปอยู่ ท่อนนี้ยังแกว่งต่อไปอยู่แต่ว่าใกล้จะสุดทางแล้วเหมือนกันใกล้จะสุดทางแล้วแต่ท่อนนี้ท่อนบนนี้เริ่มกลับแล้วนะท่อนบนนี้เริ่มกลับแล้วท่อนกลางเนี่ย ยังไปอยู่แต่ยังไม่ถึงสุดทางแต่ท่อนล่างเนี่ยน่าจะอยู่สักแค่ประมาณกลางกลางทางกลางกลาง spacing เนี่ยกลางกลางทางที่จะสุด shape มันออกมาเลยเป็นลักษณะ S shape อย่างนี้เห็นไหมเป็น S shape อย่างนี้ เป็น S shape ต่อมา เนี่ยเฟรมเนี่ยเฟรมที่สิบแปดเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยแกว่งไปทางนี้แล้ว แกว่งมาทางนี้แล้วเห็นไหมท่อนนี้นะท่อนนี้แกว่งมาทางนี้แล้ว ปึ๊บ แกว่งแล้วแต่สองท่อนเนี่ยยังไปอยู่แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยท่อนเนี้ย มันจะสุดทางแล้วอีกนิดนึงเท่านั้นเอง นิดนึงมันจะสุดทางแล้วแต่ไอ้ท่อนเนี้ยยังยังไปได้อีกนิดนึงยังไป ยังไปทางนี้ได้อีกหน่อยนึง shape มันเลยเป็น C shape ลักษณะนี้ เป็น C shape อย่างนี้ เฟรมถัดมาเห็นไหมว่าพอเนี้ย แกว่งมาแล้ว แกว่งทางนี้แล้ว มันลากมันลากมันลากท่อนนี้ลงมาลากท่อนนี้เข้ามาลากท่อนนี้ไปทางนี้เหมือนกัน ทางเนี้ยท่อนเนี้ยเริ่มที่จะขยับมาทางนี้แล้ว ส่วนไอ้ตัวเนี้ยอาจจะเพิ่งมาถึงอาจจะเพิ่งมาสุดทางฝั่งนี้มันเลยกลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็วนลูปครับ พอทางนี้มาถึงทางนี้เริ่มข้างบนเริ่มแกว่งกลับ ข้างล่างตรงกลางยังไปต่อ ข้างล่างสุดยังได้แค่ครึ่งทาง พอข้างบนเริ่มดึงไปทางนี้แล้ว ตรงกลางสุดทางแล้วข้างล่างเพิ่งมาถึง เห็นไหมเป็นลักษณะนี้ มันจึงเกิด shape ลักษณะที่เป็นลักษณะ C shape S shape แล้วก็ C shape แบบนี้เกิดขึ้น ยิ่งเราเห็นลักษณะของ S shape และ C shape แบบนี้ชัดมากเท่าไหร่ หางของเราจะยิ่งพลิ้วมากขึ้นเท่านั้นครับ ยิ่งดูพลิ้ว ยิ่งดูพลิ้วไหวมากขึ้น สังเกตได้จากพวกเส้นผม แอนิเมชันของเส้นผม เสื้อผ้าที่แบบนุ่มมากๆ เราจะเห็นที่แบบเป็น C shape และ S shape ค่อนข้างชัด แบบนี้ ตรงนี้เห็นไหม C shape C shape C shape ตรงนี้เริ่มเป็น S shape แล้ว S shape S shape ตรงนี้เริ่มเข้าใกล้ C แล้ว C shape เห็นไหม C shape C shape C shape S shape จะเป็นกำลังเปลี่ยนจะเป็น กำลังจะเปลี่ยนเป็น C shape แล้ว แล้วเป็น C shape เห็นไหม แล้วก็ค่อยหมดแรงลง พลังงานก็ค่อยหมดลง หางก็เริ่มแกว่งเบาลงเบาลงจนหยุดไป โอเค อันนี้คือตอนตอนจบ ต่อมาดูตอนแรก ตอนแรก หางเคลื่อนที่ไอตัว ขอโทษครับ ตัวเคลื่อนที่ไปก่อน ปึ๊บ แต่สังเกตหาเห็นหางไหม หางยังถูกพินไว้ที่เดิมเห็นไหม หางมันยังไม่เคลื่อนที่ เพราะว่า แรงมันยังมาไม่ถึง แรงของการดึง แรงของการส่งของ ตัวข้างบนเนี่ย มันยังมาไม่ถึง มันไล่ มันไล่มันไล่มาทีละ step คือตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ตามมา ตัวนี้ตามมา แล้วก็ตัวนี้ตามมาเรื่อยๆ มันไล่เป็นทีละ step เป็นเหมือนลูกโซ่อะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ข้างบน ข้างบนไปอย่างนี้ ข้างล่างเลยเพิ่งขยับ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่แรงส่งมาถึงข้างล่างแล้ว หางตัวหางข้างล่างจึงถึงเริ่มเคลื่อนออกจากที่เห็นไหม ฟืบ ตอนหยุดก็เป็นลักษณะนี้ ฟืบ แบบนี้ โอเค